ครับเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับเข้าหน้าฝนอีกแล้วก็เอานะครับ คลิปเก่าๆคลิปเดิมๆมาเล่าซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำเข้ากองเปลือยน้ำเข้ากองแห้งนะครับทุกท่านก็ให้เพื่อนๆพี่น้อง FC นะครับเอานะครับขวดน้ำพลาสติกนะครับตัดเข้ามาสวมนะครับกับกรองอากาศของเราเมื่อเราสวมเข้าไปแล้ว ก็ให้ทำการเอาไฟลนนะครับ ไฟลนแล้วใครจะหยอดกาวก็หยอดนะ ทีนี้นะครับเราก็มาทำการกรีดเปิดช่องว่างด้านล่างเพื่อให้อากาศเข้าไปได้นะครับ จะกรีดมากกรีดน้อยนะครับ ท่านก็ต้องดูด้วยว่ากรีดแล้วเปิดช่องทางอากาศให้เข้าเท่านี้แล้วรถมันวิ่งได้ไหมนะครับทุกท่านถ้าเปิดแล้วรถมันวิ่งไม่ได้ ท่านก็ต้องเปิดเพิ่มนะ คือเวลาที่ฝนตกเนี่ยนะครับ น้ำมันมาโดนข้างบนน้ำมันจะไหลลงด้านล่างนะครับ ถามว่ามันจะดูดน้ำเข้าไหมมันเข้าได้อยู่แล้ว แต่มันเข้าเป็นไอน้ำนะครับ มันไม่ได้เข้าไปทีเดียว แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์เราดับนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาสำหรับเพื่อนๆที่ใส่กรองเปลือยกรองแห้งนะครับ แล้วก็ขี่ลุยฝนนะครับขับขี่ลุยฝนฝนตกแบบนี้ นี่ก็เป็นแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆพี่น้อง FC แก้ไขตามนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับ